โอเคครับขอเสียงปรบมือดังๆลีลานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านขายของฝากตรงไปพาร์ทอะไรไม่ใช่นะฮะอันนั้นเป็นร้านร้อยลีลาใช่ไหมพี่
ตั้งชื่อให้ว่าร้อย
คุณพี่เทนนิดนึงอายเขาเดี๋ยวอายเขา เดี๋ยวให้คุยกับน้องนิดนึงนะฮะทุกคนเงียบนะอย่าบอกคำตอบนะฮะ สิ่งเห็นนะครับเห็นนะบวกพาร์ท สามสามสิบเก้าแจ๋วเลยแล้วทำได้หรือเปล่าทำได้เปล่า ทำได้เปล่า เห็นโจทย์แล้วทำได้เปล่าไม่ฮะทำได้ไหม ไม่ได้ไปดูอีกรอบนึง ได้หรือเปล่า ได้เปล่าโอเคครับเดี๋ยวเราดูครับว่านกตัวนี้จะสามารถหยิบแผ่นป้ายได้หรือเปล่านี่ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคท่านวาหยิบมาหนึ่งแผ่นป้ายก่อนเร็ว ไปหยิบมาหนึ่งแผ่นป้ายแล้วก็คือเลือกหยิบมาครับแผ่นแผ่นป้ายหนึ่งก็คือแผ่นป้ายหมายเลขเก้าเลยฮะยังไม่จบเพราะว่าหลักสิบยังไม่มา ก้มดูโจทย์อีกรอบหนึ่ง เอาให้ชัวร์ ถ้าไม่ชัวร์นี่คนและเส้นจะไม่เหลือ แล้วก็เดินตรงครับไปยังหมายเลขสี่ครับหยิบมาหนึ่งหมายเลขก็คือหมายหมายเลขสี่นั่นเองครับสามสิบเก้าบวกสิบสิบบวกสามสิบเก้าตอบเท่ากับ สี่สิบเก้าเป็นคำตอบที่ ขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องอันวาครับเป็นไงฮะทำไมต้องเรียกว่าน้องนะครับเพราะว่านกตัวนี้อายุเป็นแค่แปดขวบนะฮะน้องๆอายุกี่ขวบกันแล้วครับ สามสิบขวบอ๋อแปดขวบเท่าไหร่นะ โอเคมีความสองกว่าแต่ทำไมสัตว์ชนิดนี้ครับสามารถลอยตัวอยู่บนผิวน้ำได้อย่างสบายแบบนี้นะครับโดยไม่จมน้ำเสียชีวิตนะครับ
หนักประมาณสองกิโล
เนื่องจากว่าขนเขาจะไม่ดูดน้ำไม่ซับเอ้ยอย่าไปกัดมือเลยฮะ อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะอย่าลอกเลียนแบบเลยครับ เห็นไหมครับ อย่าลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดไอ้ตัวนี้ชอบยัดเป้าด้วยนะครับ ชื่อสโนว์แล้วก็สำลีครับมีตัวหนึ่งที่ชอบเต้นชอบแดนซ์นะฮะก็คือน้องสโนว์แต่สำลีนี่ขี้อายนะครับใครอยากจะสร้างกำลังใจให้กับนกเราสองตัวนี้นะครับก็ปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงกันได้เลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับพวกเราเขาจะสามารถเต้นได้หรือเปล่าเต้นได้หรือเปล่าฮะ ดังๆนะ อันนี้ก็ว่าเป็นการบริหารนะครับทุกส่วนของร่างกายครับก็คือส่วนคอขาเขือปีกเปิดไปหมดฮะ ชอบเที่ยวตามผับตามบาร์ฮะ คาราโอเกะนี่เจอแบบทุกร้านทุกวัน แต่ที่สิ่งที่ชอบเที่ยวมากสุดคือบาร์เกย์นะฮะ ทุกแหมเลยครับเอาแบบนี้ยังไม่จุใจนะฮะยังไม่สะใจเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยแต่ทุกคนต้องปฏิญาณตนกับตัวเองว่าเมื่อนกเข้าไปใกล้แล้วอย่าเตะนกอย่า ทำร้ายนกนี่ครับเดี๋ยวให้ดูแบบใกล้ๆ นี่ครับให้ดูใกล้ๆได้ชุบเฮ้ยเฮ้ยชุบนี่ครับตั้งท่าถีบอย่างเดียวเลย อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะอย่าลอกเลียนแบบเลยครับ อ่ะแดนอีกรอบฮะ ไอ้สองตัวนี้เป็นคู่ปรับเลยครับชอบยักเป้าเป็นนกมวยเก่าไว้คู่ซ้อมกันมาตั้งแต่เกิดเลยครับ ก็ปิดเป้าเลยครับเพราะว่านักมวยนี่ชอบยักเป้าไอ้ตัวนกของเราเช่นเดียวกันนะฮะ โอเคครับต้องปิดเป้าไว้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกับสัตว์ป่าหากินในคืนกันอีกหนึ่งชนิดนะฮะจิ๋วเล็กไม่ใหญ่ฮะแต่ว่าเป็นนกชาวเกาะนะถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับตรงนี้เราตั้งชื่อว่าน้องทิฟฟี่นะครับมีภรรยาชื่อซาร่านะฮะ โอเคครับแล้วก็มีนกอีสานผมจำไม่ได้หรอกชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างครับทีเนี่ย พาราเซตามอลครับตัวแรกที่ใหญ่นะตัวที่สองครับ ดีคอเจนนะครับ ไอตัวที่สาม ฮะ กัมม็อก ไอยาคายาเนี่ย นี่ครับเอางี้ดีกว่านกตัวนี้มีความสามารถครับ หลายอย่างเลยนะครับเอาแบบเด่นๆ เห็นแล้วอึ้งอ้าปากค้างไปเลยครับทำอะไรได้ ได้ยินไหม อ่าเชื่อไหมครับว่านกตัวนี้บินได้ เชื่อนะฮะโอเคไม่ต้องโชว์แล้วครับ กลับแล้วเนาะโอเคนะเอาเอาแบบนี้นกเราไม่ใช่บินแค่อย่างเดียวเด็กครับแต่ให้บินไปหาคนแปลกหน้าหรือว่าคนหน้าแปลกได้เด็กครับมีใครอยากให้นกตัวนี้บินไปเกาะมือเกาะแขนบ้างยก ไปกินยาพาราก่อนไหม เยอะเกินนะขอเป็นคุณครูก่อนได้ไหมนะครับฝั่งนี้ของครูสักสองท่านนะครับฝั่งนี้ขอสองท่านเช่นเดียวกันดีครับโอเคครับ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีได้หมดนะฮะรอบนี้เป็นรอบของคุณครูก่อนนะฮะคุณครูลุกขึ้นเลยครับอ่าลุกขึ้นเลยครับ โอเคครับได้สุภาพสตรีหนึ่งท่านแล้วนะครับฝั่งนี้มีไหมครับขอสองท่านฝั่งละสองท่านจะได้ balance กันนิดนึง อ่าอาจารย์ผู้ชายอีกท่านหนึ่งแล้วกันครับโอเคครับอยู่ห่างเลยฮะห่างไกลฮะไม่มีเพื่อนเดี๋ยวเออนกไปเป็นเพื่อน อ๋อให้สามเลยครับเอาฝั่งนี้ขอหนึ่งท่านแล้วกันอ่ะอาจารย์เสื้อเขียวลุกขึ้นเลยครับ กล้องมีกันไหมครับโทรศัพท์มีกันไหมครับมีนะครับฝากได้ครับฝากทีมงานได้ครับแล้วเข้าร้านจำนำแล้วก็มาแบ่งตังค์กันนะครับไม่ใช่ฝากคนข้างๆนะครับถ่ายรูปให้
ไม่มี
ยืนตรงงอศอกแบมือครับอันนี้ก็คือจุดที่ใช้นกบินไปเกาะก็คือมือแบบนี้นะครับขอข้างหนึ่งก็คือมือขวาข้างเดียวนะครับเมื่อนกบินไปเกาะแล้วนะครับข้อความสำคัญก็คือไม่จับหรือว่าไม่สัมผัสตัวนกนะครับเพราะว่านกชนิดนี้ตกใจคือไม่จิกนะครับกัดอย่างเดียวนะครับ ทราบกันแล้วใช่ไหมครับโอเคพร้อม
ไม่จิกครับกัดอย่างเดียว
ทุกท่านทราบไหมครับว่าทำไมนกเราถึงไม่บินไปหาทราบไหมครับ
เพราะไม่มีอาหาร
อะไรนะฮะ
ไม่มีอาหารคุณน่ะ
ไม่คุ้นหน้าอันนี้ตัดทิ้งไม่มีอาหารตัดทิ้ง ไม่มีแรงจูงใจครับนั่นก็คือสาเหตุประการหลักครับมือซ้ายที่ว่างครับหาใบไม้เก่าๆมาสักหนึ่งใบ หาใบไม้ให้ควักเลยฮะเนี่ย เอาง่ายๆฮะที่เก็บมาทุกไออาจารย์ครับอยากไปทำลายธรรมชาติไอที่พกพากันมาทุกคนนะฮะขอธนบัตรครับเอาขอเงินแล้วกันครับพูดตรงๆนะฮะเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนกนะครับ เป็นสีอะไรก็ได้ครับแต่ยกเว้นสีเขียวฮะ ทำไมฮะทำไมทราบไหมครับอัศจรรย์สีเขียวธนบัตรสีเขียว อ๋ออันนี้มาจากออสเตรเลียต้นไม้ชอบเกาะคือต้นเมลเบิร์นเลยฮะ red maple ใบแดงครับโอเคเพราะว่าเขาจะเอาไปสร้างบ้านสร้างรัง ถ้าไม่มีสีแดงผมก็รู้ได้เป็นสีม่วงหรือว่าสีเทาก็ได้นะครับ อ่ะถ้าไม่เชื่อลองดูสีเขียวลองพับดูดีครับเดี๋ยวผมจะส่งนกไปว่าเขาจะไปไหมนะครับกติกาก็คือยืนแล้วห้ามลุกไอ้ไม่ใช่ลุกแล้วห้ามนั่ง <laughs> โอเคครับสีฟ้าพอได้ฮะโอเคหนีบไว้ครับครึ่งหนึ่งของธนบัตรครับทำเหมือนผมแบบนี้ อ่าเนี่ยฮะ หนีบไว้แล้วก็พองนกครับโอเคครับพร้อมเลยครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือแรงดึงดูดของนกแต่สิ่งที่ทีมงานของเราปรารถนาครับก็คือธนบัตรนะครับอันนี้เราไม่ได้บังคับนกนะครับ โอเคครับอาจารย์เชิญนั่งได้เลยครับความสนุกชั่ววูบครับวูบละร้อย อันนี้ผมไม่ได้บังคับนกแต่ผมฝึกนกมาอย่างนี้นะครับผมไม่ได้บังคับ สีฟ้าอาจจะมึนงงนิดนึงนะครับเลือกไม่เลือก โอเคครับแล้วก็บินกลับมาขอบคุณมากครับอ่ะสองท่านที่เหลือฮะ เอาเลยครับ stand up ครับ stand up โอเคฮะ งดเหรียญเลยฮะเพราะว่าติดคอเลยฮะ อ่านะครับเลือกให้ถูกเลยฮะ อะไรนะฮะ งดงดเหรียญครับงดเหรียญนะฮะเหรียญไว้หยอดกระปุกนะฮะ
แล้วมันก็หยิบไปเพิ่ม
อ่ะลุกเลยฮะอาจารย์ครับอ่ะ นี่ครับยืมก่อนนะ แบงค์ยี่สิบแจกกันใหญ่เลยถ้าเป็นแบงค์ยี่เป็นห้าใบพับรวมนะครับ
รู้ไหม มันเป็นการที่นิยมกันเขาไม่ขโมยหรอก
โอเคฮะยืนยืนยืน
เขาก็
โอเคฮะอย่าให้ทีมงานของเราต้องบังคับนกมากกว่านี้เลย
เขาก็เล่นการ์ดที่ไม่นิยมเขาเล่นเบนบัสเตอร์
ไม่ไปนะไม่ไปนะฮะโอเคนะครับ
ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่อะไรหรอก
อ่ะโอเคครับเงินรายได้ตรงนี้ครับสองร้อยบาททีมงานนะฮะบางท่านอาจสงสัยว่าเราไปทำไมนะครับเราไม่ได้เอาไปไหนแล้วครับเข้ากองทุนอาหารกลางคืนนะครับพาทีมงานของเราไปทานข้าวแล้วก็ไปร้องคาราโอเกะนะครับแต่หวังว่าจะได้เยอะกว่านี้แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ อ่ะถามนิดนึงว่ามีใครอยากเสียตังค์อีกไหมฮะใครอยากเสียเงินบ้าง
ไม่มีทาง
วูบละร้อย หาที่ไหนไม่ได้ครับมีที่นี่ที่เดียว ครับวูบเดียวร้อยหนึ่งได้ภาพเดียวนะฮะลุกขึ้นเลยครับใครสนใจลุกขึ้นเลย ไม่มีนะฮะโอเคนะฮะตรงนี้เป็นการสมมติเท่านั้นครับเพื่อเราจะให้ท่านได้ถ่ายรูปถ่ายภาพคู่กับนกของเราวันนี้เรามีนกที่สามารถนำมาได้แล้วก็สามารถนำไปคืนได้รบกวนอาสาสมัครสองท่านครับลุกขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อรับธนบัตรคืนด้วยครับ เราไม่ได้เอาเงินมานะครับแต่ว่านกเอามานะครับแต่ว่าเราฝืนใจนกขึ้นที่จะเอาไปคืนนะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเดิมฮะอาจารย์ลุกขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ ลุกขึ้นเลยครับยืนตรงงอศอกแบมือ นกตัวนี้เคยออกรายการช่องห้าครับรายการน้ำผึ้งพระจันทร์มาแล้วครับบินไปขอผู้หญิงแต่งงานไปแล้วครับแล้วในรอบนี้เราจะให้นำธนบัตรไปคืนนะครับ เมื่อนกบินไปเกาะมือแล้วใช้มือซ้ายที่ว่างครับเอื้อมหยิบธนบัตรดึงธนบัตรออกจากปากนกเบาๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับหรือว่าท่านใดอยากร่วมด้วยช่วยกันก็สามารถที่จะหยิบออกแล้วก็หยิบใส่ปากนกก็ได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นต้องนำไปคืนก่อนอันนี้คือเราไม่บังคับนะฮะ อ่าโอเคครับ อาจารย์ท่านนี้ได้กำไรด้วยนะฮะ แต่ทีมงานเข้าเนื้อนะฮะ <laughs> แบงค์ห้าสิบกันพี่ โอเคครับอีกรอบหนึ่งฮะ อ่าเขาเอาเกาะแล้วก็ดึงแบงค์ห้าสิบออกก็ได้นะฮะหรือว่าใส่รวมก็ได้ฮะดึงแบงค์ห้าสิบแล้วก็พับรวมกับแบงค์ร้อยก็ได้ฮะ
ผิดคนว่ะ
แบงค์ร้อยคืนผมด้วยครับเดี๋ยวเข้าเนื้อผม อ๋อนะฮะอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้นกอีกรอบหนึ่งโอเคครับอ่านะฮะ ยี่ห้าสิบบาทเนี่ยมีกี่รอบไม่รู้ฮะ โอเคครับ โอเคครับ
ไอ้นกโกง
อ่าในรอบนี้ใครอยากจะให้นกบินไปเกาะมือเกาะไหล่ร่วมบริจาคอันนี้ก็คือเราบินไปแค่รอบเดียวนะครับขอบอกทุกคนทุกท่านนิดนึงนะครับก็คือใครอยากร่วมบริจาคไม่ต้องมาหยอดกล่องบริจาคตรงนี้ก็เห็นกันแล้วครับหยอดกันเยอะๆเลยแต่ว่า เฮ้ยหยุดคุณพี่ คุณคุณพี่ได้ยินว่าอะไรครับ ฮะไอตัวไหนเก็บ ตัวไหนเก็บ เอาลูกเก็บอ่ะมากางขาให้
เดี๋ยวบอกมันจะเก็บไง
ตัวไหนครับที่เก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป อนาจารครับเซ็นเซอร์ได้ไหมฮะ
อนาจาร
ครับเขาครับ
จำไม่ได้ละ
เฮ้ยไปไปไหน ก็เหมือนกับคนนะฮะ ลูกจะขี่หลังแม่ เป็นเป็นเป็นแม่ลูกกันนะฮะ ไปนู่นฮะ นู่นครับ
ลามกอนาจาร
จะไปขี่ได้ไงเดี๋ยวแม่หนัก โอเคครับไปกลับไป ไป
ตีก้นด้วย
โอเคฮะ
ลามกอนาจาร
เชิญครับคุณหมูป่าครับคุณกิฟซี่แล้วก็คุณวิลลี่ โอเคฮะ อันนี้ไม่ใช่ไอ้มิสเตอร์โรนี่ครับไอ้นี่เอกาวตัวนี้ฮะ ออกมาทีไรเละทุกทีเลยฮะไอ้นี่ กี่ขาครับวิ่งสามขาเลยฮะ อ่าเมื่อกี้วิ่งสามขาไปครับเอามานี่ครับโรนี่มา
มันเป็นหน้า
กี่ขาครับ
สี่ขา
สี่ขาเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทักษะในการใช้นี่ครับเท้าเฮ้ยให้เก็บขยะครับไม่ใช่ให้ล้นถัง โอเคนะฮะคล่องแคล่วว่องไวทีเดียวตัวนี้เราไม่ได้ทรมานเขานะแต่ว่าเป็นพฤติกรรมในธรรมชาติซึ่งสัตว์เหล่านี้สามารถทำได้จริงนะครับเนื่องจากว่าเขามีหางที่แบนราบนะครับใช้สำหรับการทรงตัวแล้วก็มีขาหน้าครับนะครับซึ่งเปรียบเสมือนมือของมนุษย์เราเนี่ยครับคือเป็นนิ้วนะครับสามารถหยิบจับสิ่งของได้เป็นอย่างดีนะครับไว้จะเป็นพวกกิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้านะครับเพื่อเอามาสร้างบ้านสร้างรังนอนนะฮะแต่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นแค่อุปกรณ์ครับซึ่งอยากจะให้เยาวชนของเราได้ตระหนักนะฮะถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะฮะมา เห็นไหมครับทำแบบนี้ทุกๆวันก็ทำให้ร่างกายนี้แข็งแรงด้วยนะฮะ เพราะว่าในนะฮะธรรมชาติน่าต้องออกหากินต้องว่ายน้ำต้องจับปลานะครับ ต้องหากิ่งไม้ใบไม้ต่างๆครับมาสร้างบ้านสร้างรังนอนให้กับตัวเองนะครับ
มันไม่ทร
สองใบสุดท้ายครับ
มันหรอก ชี้ไปมันก็วิ่ง
ใบสุดท้ายครับ โอเคครับเห็นไหมครับสิ่งนี้นะครับที่เราอยากจะให้เยาวชนของเราได้ทำตามนะครับเจอขยะปุ๊บร้อยลีลานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านขายของฝากตรงใบพัดนี้ไม่ใช่นะฮะอันนั้นเป็นร้านร้อยลีลาใช่ไหมพี่ คุณพี่เทนนิดนึงอายเขาเดี๋ยวอายเขา เดี๋ยวให้คุยกับน้องนิดนึงนะฮะทุกคนเงียบนะฮะอย่าบอกคำตอบนะฮะ สิ่งเห็นนะครับเห็นนะบวกพาร์ท สามสามสิบเก้าแจ๋วเลยแล้วทำได้หรือเปล่าทำได้เปล่า ทำได้เปล่า เห็นโจทย์แล้วทำได้เปล่าไม่ฮะทำได้ไหม ไม่ได้ไปดูอีกรอบนึง ตายหรือเปล่า ตายเปล่าโอเคครับเดี๋ยวเราดูครับว่านกตัวนี้จะสามารถหยิบแผ่นป้ายได้หรือเปล่านี่ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคท่านมาหยิบมาหนึ่งแผ่นป้ายก่อนเร็ว ไปหยิบมาหนึ่งแผ่นป้ายแล้วก็คือเลือกหยิบมาครับแผ่นแผ่นป้ายหนึ่งก็คือแผ่นป้ายหมายเลขเก้าเลยฮะยังไม่จบเพราะว่าหลักสิบยังไม่มา ก้มดูโจทย์อีกรอบหนึ่ง เอาให้ชัวร์ ถ้าไม่ชัวร์นี่คนและเส้นจะไม่เหลือ แล้วก็เดินตรงครับไปยังหมายเลขสี่ครับหยิบมาหนึ่งหมายเลขก็คือแผ่นป้ายหมายเลขสี่นั่นเองครับสามสิบเก้าบวกสิบ สิบบวกสามสิบเก้าตอบเท่ากับ สี่สิบเก้าเป็นคำตอบที่ ขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องอันวาครับเป็นไงฮะทำไมต้องเรียกว่าน้องนะครับเพราะว่านกตัวนี้อายุเป็นแค่แปดขวบนะฮะน้องๆอายุกี่ขวบกันแล้วครับ สามสิบขวบอ๋อแปดขวบเท่าไหร่นะ โอเคนะฮะเล็กแต่แจ๋วเล็กแต่จิ๋วเล็กไม่ใหญ่ฮะแต่นี่ครับเป็นนกชาวเกาะนะถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับตรงนี้เราตั้งชื่อว่าน้องทิฟฟี่นะครับมีภรรยาชื่อซาร่านะครับ
ก็ ทับรอรี่
โอเคครับแล้วก็มีลูกอีกสามผมจำไม่ได้หรอกชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างครับทีน่ะ พาราเซตามอนครับตัวแรกที่ใหญ่ฮะตัวที่สองครับ ดีคอเจนนะครับ ไอตัวที่สาม ฮะ กัมบ็อก ไอยาคายาเนี่ย นี่ครับเอางี้ดีกว่านกตัวนี้มีความสามารถครับ หลายอย่างเลยนะครับเอาแบบเด่นๆ เห็นแล้วอึ้งอ้าปากค้างกันเลยครับทำอะไรได้ ได้ยินไหม อ่าเชื่อไหมครับว่านกตัวนี้บินได้ เชื่อนะฮะโอเคไม่ต้องโชว์แล้วครับ กลับแล้วเนาะโอเคนะเอาเอาแบบนี้นกเราไม่ใช่บินแค่อย่างเดียวเด็กครับแต่ให้บินไปหาคนแปลกหน้าหรือว่าคนหน้าแปลกได้เด็กครับมีใครอยากให้นกตัวนี้บินไปเกาะมือเกาะแขนบ้างยก ไปกินยาพาราก่อนไหม เยอะเกินนะขอเป็นคุณครูก่อนได้ไหมนะครับฝั่งนี้ขอคุณครูสักสองท่านนะครับฝั่งนี้ขอสองท่านเช่นเดียวกันดีครับโอเคครับ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีได้หมดนะฮะรอบนี้เป็นรอบของคุณครูก่อนนะฮะคุณครูลุกขึ้นเลยครับอ่าลุกขึ้นเลยครับ โอเคครับได้สุภาพสตรีหนึ่งท่านแล้วนะครับฝั่งนี้มีไหมครับขอสองท่านฝั่งละสองท่านจะได้ balance กันนิดนึง อ่าอาจารย์ผู้ชายอีกท่านหนึ่งแล้วกันครับโอเคครับอยู่ห่างเลยฮะห่างไกลฮะไม่มีเพื่อนเดี๋ยวเอานกไปเป็นเพื่อน อ๋อให้สามเลยครับเอาฝั่งนี้ขอหนึ่งท่านแล้วกันอ่ะอาจารย์เสือลุกขึ้นเลยครับ กล้องมีกันไหมครับโทรศัพท์มีกันไหมครับมีนะครับฝากได้ครับฝากทีมงานได้ครับแล้วเข้าร้านจำนำแล้วก็มาแบ่งตังค์กันนะครับไม่ใช่ฝากคนข้างๆนะครับถ่ายรูปให้ ยืนตรงงอศอกแบมือครับอันนี้ก็คือจุดที่ใช้นกบินไปเกาะก็คือมือแบบนี้นะครับขอข้างหนึ่งก็คือมือขวาข้างเดียวนะครับเมื่อนกบินไปเกาะแล้วนะครับเข้าความสัมพันธ์ก็คือไม่จับหรือว่าไม่สัมผัสตัวนกนะครับเพราะว่านกชนิดนี้ตกใจคือไม่จิกนะครับกัดอย่างเดียวนะครับ ทราบกันแล้วใช่ไหมครับโอเคพร้อม
ไม่จิกครับกัดอย่างเดียว
ทุกท่านทราบไหมครับว่าทำไมนกเราถึงไม่บินไปหาทราบไหมครับ
เพราะไม่มีอาหาร
อะไรนะฮะ
ไม่มีอาหารคุณน่ะ
ไม่คุ้นหน้าอันนี้ตัดทิ้งไม่มีอาหารตัดทิ้ง ไม่มีแรงจูงใจครับนั่นก็คือสาเหตุประการหลักครับมือซ้ายที่ว่างครับหาใบไม้เก่าๆมาสักหนึ่งใบ หาใบไม้ให้ควักเลยนะฮะ เอาง่ายๆฮะที่เก็บมาทุกไออาจารย์อยากจะไปทำลายธรรมชาติไอ้ที่พกพากันมาทุกคนนะฮะขอธนบัตรครับเอาขอเงินแล้วกันนะพูดตรงๆนะฮะเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนกนะครับเป็นสีอะไรก็ได้ครับแต่ยกเว้นสีเขียวฮะ ทำไมฮะทำไมทราบไหมครับอัศจรรย์สีเขียวธนบัตรสีเขียว อ๋ออันนี้มาจากออสเตรเลียต้นไม้ชอบเกาะคือต้นเมลเบิร์นนะฮะ red maple ใบแดงครับโอเคเพราะว่าเขาจะเอาไปสร้างบ้านสร้างรัง ถ้าไม่มีสีแดงผมก็รู้ได้เป็นสีม่วงหรือว่าสีเทาก็ได้นะครับ อ่ะถ้าไม่เชื่อลองดูสีเขียวลองพับดูดีครับเดี๋ยวผมจะส่งนกไปว่าเขาจะไปไหมนะครับกติกาก็คือยืนแล้วห้ามลุกเอ้ยไม่ใช่ลุกแล้วห้ามนั่ง <laughs> โอเคครับสีฟ้าพอได้ฮะโอเคหนีบไว้ครับครึ่งหนึ่งของธนบัตรครับทำเหมือนผมแบบนี้ อ่าเนี่ยฮะ หนีบไว้แล้วก็ของนกครับโอเคครับพร้อมเลยครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือแรงดึงดูดของนกแต่สิ่งที่ทีมงานของเราปรารถนาครับก็คือธนบัตรนะครับอันนี้เราไม่ได้บังคับนกนะครับ โอเคครับอาจารย์เชิญนั่งได้เลยครับความสนุกชั่ววูบครับวูบละร้อย อันนี้ผมไม่ได้บังคับนกแต่ผมฝึกนกมาอย่างนี้นะครับผมไม่ได้บังคับ สีฟ้าอาจจะมึนงงนิดนึงนะครับเลือกไม่เลือก โอเคครับแล้วก็บินกลับมาขอบคุณมากครับอ่ะสองท่านที่เหลือฮะ เอาเลยครับ stand up ครับ stand up โอเคฮะ งดเหรียญเลยครับเพราะว่าติดคอนะฮะ อ่านะครับเลือกให้ถูกเลยฮะ อะไรนะฮะ งดงดเหรียญครับงดเหรียญนะฮะเหรียญไว้หยอดกระปุกนะฮะ
แล้วมันก็หยิบไป
อ่ะลุกเลยครับอาจารย์ครับอ่า นี่ครับยืมก่อนนะ แบงค์ยี่สิบแจกกันใหญ่เลยถ้าเป็นแบงค์ยี่เป็นห้าใบพับรวมนะครับ
น้อย เขาเป็นการที่ไม่นิยมกันเขาไม่ขโมยหรอก
โอเคฮะยืดยืดยืด
เขาก็
โอเคฮะอย่าให้ทีมงานของเราต้องบังคับนกมากกว่านี้เลย
เขาก็เล่นการ์ดที่ไม่นิยมเขาเล่นเบนบัสเตอร์
ไม่ไปครับไม่ไปนะฮะโอเคเด็กครับ
นี่คืออะไร ไม่ใช่อะไรหรอก
อ่ะโอเคครับเงินรายได้ส่วนนี้ครับสองร้อยบาททีมงานนะฮะบางท่านอาจสงสัยว่าเราไปทำไมนะครับเราไม่ได้เอาไปไหนแล้วครับเข้ากองทุนอาหารกลางคืนนะครับพาทีมงานของเราไปทานข้าวแล้วก็ไปร้องคาราโอเกะนะครับแต่หวังว่าจะได้เยอะกว่านี้แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ อ่ะถามนิดนึงว่ามีใครอยากเสียตังค์อีกไหมฮะใครอยากเสียเงินบ้าง
ไม่มีทาง
วูบละร้อย หาที่ไหนไม่ได้ครับมีที่นี่ที่เดียว ครับวูบเดียวร้อยหนึ่งได้ภาพเดียวนะฮะลุกขึ้นเลยครับใครสนใจลุกขึ้นเลย ไม่มีนะฮะโอเคนะฮะตรงนี้เป็นการสมมติเท่านั้นครับเพื่อเราจะให้ท่านได้ถ่ายรูปถ่ายภาพคู่กับนกของเราวันนี้เรามีนกที่สามารถนำมาได้แล้วก็สามารถนำไปคืนได้รบกวนอาสาสมัครสองท่านครับลุกขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อรับธนบัตรคืนด้วยครับ เราไม่ได้เอาเงินมานะครับแต่ว่านกเอามานะครับแต่ว่าเราฝืนใจนกขึ้นที่จะเอาไปคืนนะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเดิมฮะอาจารย์ลุกขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ ลุกขึ้นเลยครับยืนตรงงอศอกแบมือ นกตัวนี้เคยออกรายการช่องห้าครับรายการน้ำผึ้งพระจันทร์มาแล้วครับบินไปขอผู้หญิงแต่งงานไปแล้วครับแล้วในรอบนี้เราจะให้นำธนบัตรไปคืนนะครับ เมื่อนกบินไปเกาะมือแล้วใช้มือซ้ายที่ว่างครับเอื้อมหยิบธนบัตรดึงธนบัตรออกจากปากนกเบาๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับหรือว่าท่านใดอยากร่วมด้วยช่วยกันก็สามารถที่จะหยิบออกแล้วก็หยิบใส่ปากนกก็ได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นต้องนำไปคืนก่อนอันนี้คือเราไม่บังคับนะฮะ อ่าโอเคครับ อาจารย์ท่านนี้ได้กำไรด้วยนะฮะ แต่ทีมงานเข้าเนื้อนะฮะ <laughs> แบงค์ห้าสิบเพิ่มพี่ โอเคครับอีกรอบหนึ่งฮะ อ่าเขาเอาเกาะแล้วก็ดึงแบงค์ห้าสิบออกก็ได้นะฮะหรือว่าใส่รวมก็ได้ครับดึงแบงค์ห้าสิบแล้วก็พับรวมกับแบงค์ร้อยก็ได้ฮะ
ผิดคนว่ะ
แบงค์ร้อยคืนผมด้วยครับเดี๋ยวเข้าเนื้อผม อ๋อนะฮะอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้นกอีกรอบหนึ่งโอเคครับอ่านะฮะ ยี่ห้าสิบบาทเนี่ยมีกี่รอบไม่รู้ฮะ โอเคครับ โอเคครับ
ไอ้นกโกง
อ่าในรอบนี้ใครอยากจะให้นกบินไปเกาะมือเกาะไหล่ร่วมบริจาคอันนี้ก็คือเราบินไปแค่รอบเดียวนะครับขอบอกทุกคนทุกท่านนิดนึงนะครับก็คือใครอยากร่วมบริจาคไม่ต้องมาหยอดกล่องบริจาคตรงนี้ก็เห็นกันแล้วครับหยอดกันไปเยอะเลยแต่ว่า เฮ้ยคุณพี่ คุณคุณพี่ได้ยินว่าอะไรครับ ฮะไอตัวไหนเก็บ ตัวไหนเก็บ เอาลูกเก็บอ่ะมาตั้งขาครับ
เดี๋ยวบอกมันจะเก็บไง
ตัวไหนครับพี่เก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป อนาจารครับเซ็นเซอร์ด้วยนะฮะ ชอบเขาครับ เฮ้ยไปไปไหน เอาเหมือนกับคนนะ ลูกจะขี่หลังแม่ เป็นเป็นเป็นแม่ลูกกันนะฮะ ไปนู่นฮะ นู่นฮะ จะไปขี่ได้ไงเดี๋ยวแม่หนัก โอเคครับไปกลับไป ไป
ตีก้อนด้วย
โอเคฮะ
ลามกอนาจาร
เชิญครับคุณหมูป่าครับคุณกิฟซี่แล้วก็คุณวิลลี่ โอเคฮะ อันอันนี้ไม่ใช่ไอ้มิสเตอร์โรนี่ครับไอ้นี่ไอ้กาวตัวนี้ฮะ ออกมาทีไรเละทุกทีเลยฮะไอ้นี่ กี่ขาครับวิ่งสามขาเลยฮะ อ่าเมื่อกี้วิ่งสามขาไปครับเอามานี่ครับโรนี่มา
มันเป็นหน้า
กี่ขาครับ
สี่ขา
สี่ขาเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทักษะในการใช้นะครับเท้าเฮ้ยให้เก็บขยะครับไม่ใช่ให้ล้นถัง โอเคนะฮะคล่องแคล่วว่องไวทีเดียวตรงนี้เราไม่ได้ทรมานเขานะแต่ว่าเป็นพฤติกรรมในธรรมชาติซึ่งสัตว์เหล่านี้สามารถทำได้จริงนะครับเนื่องจากว่าเขามีหางที่แบนราบนะครับใช้สำหรับการทรงตัวแล้วก็มีขาหน้าครับนะครับซึ่งเปรียบเสมือนมือของมนุษย์เรานะครับคือเป็นนิ้วนะครับสามารถหยิบจับสิ่งของได้เป็นอย่างดีนะครับไว้จะเป็นพวกกิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้านะครับเพื่อเอามาสร้างบ้านสร้างรังนอนนะฮะแต่วันนี้เราเปลี่ยนไปแค่อุปกรณ์ครับซึ่งอยากจะให้เยาวชนของเราได้ตระหนักนะฮะถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะครับมา เห็นไหมครับทำแบบนี้ทุกๆวันก็ทำให้ร่างกายนี้แข็งแรงด้วยนะฮะ เพราะว่าในนะฮะธรรมชาติน่าต้องออกหากินต้องว่ายน้ำต้องจับปลานะครับ ต้องหากิ่งไม้ใบไม้ต่างๆครับมาสร้างบ้านสร้างรังนอนให้กับตัวเองนะครับ สองใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายครับ โอเคครับเห็นไหมครับสิ่งนี้นะครับที่เราอยากจะให้เยาวชนของเราได้ทำตามนะครับเจอขยะปุ๊บเก็บครับ